เทพพิชิตศึกตอนเหตุการณ์แปรเปลี่ยน พอผ่านเข้าซุ้มประตูเห็นเป็นทางศิลาสองฟากข้างปลูกต้นแป๊ะโบราณสูงเสียดฟ้าบนทางศิลาทุกระยะ5 ก้าวแยกย้ายยืนหยัดด้วยหลวงจีนถือไม้เท้าพระธรรมรูปหนึ่ง แสดงแน่ชัดเพื่อรับมือสุรางอสูรเสียลำยี่จัดยามรักษาการอย่างเข้มงวด ทุ่มเทศิษย์ทั่วทั้งวัดผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าเวร ทั้งหมดผ่านโบสถ์วิหารหลายหลังสวนดอกไม้ร่มรื่นแห่งหนึ่งวกเข้าตึกขวามือซึ่งปลูกต้นไผ่เรียงรายหลังหนึ่ง ปึงซ้องยี่กว่าตามองเห็นหน้าประตูตึกรูปวงเดือน แยกย้ายยืนหยัดด้วยเดนน้อยโอบกระบี่สี่รูป ยิบเสียใต้สื่อเร่งฝีเท้าไปกล่าวกับเณรน้อยทั้งสี่ว่า รีบรายงานท่านเจ้าอาวาสว่าหัวหน้าพระกยาจกที่แท้จริงมาแล้วปึงซ้องยี่ขมวดคิ้วครุ่นคิดในใจหลวงจีนชรานี้ไฉนกล่าวเช่นนี้ได้เกรงว่าหัวหน้าพระกยาจกตัวปลอมในกุฏิเจ้าวาดพอฟังคงหลบลี้หนีหน้าแม้รู้สึกว่าไม่ถูกต้องแต่ไม่ได้บอกออกจากปาก หัวหน้าพระกยาจกกล่าวว่า ใต้ซื้อถ่ายทอดวาจาเช่นนี้เกรงว่าไม่เหมาะสมยิบเสียใต้ซื้องงงานผู้กล่าวว่าเพราะเหตุใดหรือหากเจ้าวาดยิบพุ้นได้รับรายงานเช่นนี้ย่อมต้องสอดมือยุ่งเกี่ยวแล้ว ยิบเสียใต้ซื้อขบคิดแล้วกล่าว พระสงฆ์กล่าวมีเหตุผล เบื่อหน้ามายังเณรน้อยทั้งสี่กล่าวว่า รายงานท่านเจ้าอาวาสว่าศิษย์ของเทพพระเจ้ากระบี่ขอเข้าพบ เณรน้อยทางซ้ายสุดประนมมือรับคำหันกายเข้าไปไม่นานให้หลังเณรน้อยนั้นสาวเท้าก้าวปราด ออกมากล่าวว่า ท่านเจ้าวาดจะออกมาต้อนรับด้วยตนเองเจ้าวาดเสียวเรียมยี่ปรากฏออกต้อนรับด้วยตนเองเป็นเรื่องที่น้อยครั้งจูบัติมาก่อนหากบอกว่าเป็นหัวหน้าพรรคยาจกตามมารยาทเจ้าอาวาสเสียวเรียมยี่ย่อมต้องออกต้อนรับแต่กับผู้เยาว์คนหนึ่งคล้ายไม่ต้องให้เกียรติปานนี้ จากความนี้แสดงว่าเทพเจ้ากระบี่ตั้งฮีเจียมีเกียรติภูมิสุดสูงได้รับความเคารพจากชนชาวบูลิมโดยทั่ว เห็นในประตูรูปวงเดือนปรากฏหลวงจีนฉลาอายุ60เศษสามรูปสาวเท้าออกมา หลวงจีนรูปกึ่งกลาง ไม่ทันออกจากประตูรูปวงเดือนกล่าวเสียงกังวานว่าท่านใดเป็นศิษย์เทพเจ้ากระบี่อาตมายิบพุ้นออกมาต้อนรับแล้วปึงซองยี่รีบสาวเท้าไปประสานมือกล่าวว่า ผู้ยาวปึงซองยี่ขอน้อมพบท่านเจ้าวาด เห็นเจ้าวาดเสี่ยวลำยี่ยิบพุ้นใต้สื่อคิ้วเคราขาวโพลนแต่ไม่มีท่าทีชราภาพใบหน้าแดงเปล่งปลั่งวางคิ้วแฝงแววเมตตาการุณเจ้าวาดยิบพุ้นถามว่าประสบน้อยเทพเจ้ากระบี่ตั้งแต่เฮียบสบายดีหรือ ปึงซองยี่พันมาเกิดความหดหู่จู่โจมจิตใจก้มศีรษะกล่าวว่าสือแปะวายชนแล้ว อะไรตั้งใต้เฮียบท่าน ยามกระดานหันไม่อาจเอ่ยสืบต่อ ปึงซองนี้จึงบอกเล่าเรื่องราวที่ซือแปะป่วยไข้เสียชีวิตโดยคร่าวๆ เจ้าอาวาสยิบพุ้นทอดถอนใจกล่าวว่า วีรบุรุษแห่งยุคกลับไม่มีชีวิตยืนยาวเป็นที่เศร้าเสียใจของผู้รับฟังนัก ถึงตอนนี้หลวงจีนฉลาทางซ้ายรูปหนึ่งกล่าวเบาๆที่นี้ไม่ใช่ศาลที่สนทนาท่านเจ้าวาดโปรดเชิญประสงค์ทั้งหลายเข้าไปสนทนา เจ้าวาดยิบพุ้นผงกศีรษะกล่าวว่า ประสงค์ทุกท่านเชิญเข้าไม่ทันขาดคำเหลือบเห็นหัวหน้าพรรคยาจกและพวกต้องงานผู้กล่าวว่า ท่านนี้ไม่ใช่คักปังจูหรอกหรือหัวหน้าพรรคยาจกเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่า ท่านเจ้าวาดมีสายตาคมกล้ายังจดจำเราได้ เจ้าวาดยิบพุ้นเลิกคิ้วขาวโพลนกล่าวว่าอย่างนั้นประหลาดแท้ประหลาดอันใดมีคนแอบอ้างปลอมเป็นเราหรือ มีคนรับสมอ้างเป็นปังจูรุดมาก่อนคนผู้นั้นอยู่ที่ใดหรือเจ้าวาดยิบพุ้นหน้าเคร่งขรึมลงกล่าวกับหลวงจีนชราทางซ้ายว่ายิบพวบสือตีศิษย์ผู้น้องท่านล่วงหน้าเข้าไปรั้งตัวคนแอบอ้างนั้น หลวงจีนฉลาทางซ้ายยิบพวบใต้สื่อรับคำหันกายกลับเข้าประตูรูปวงเดือนเจ้าวาดยิบพุ้นทอดถอนใจกล่าวว่า คิดไม่ถึงอาตมากลับถูกคนของนางมารตบตา หากไม่ใช่ประสบแท้คักรุดมาด้วยตนเองผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิด ถึงตอนนี้กว่าตามมาอย่างมือปีศาจทะเลทราย มือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า ท่านเจ้าวาดยังจำเราขโมยเท่าได้หรือไม่ เจ้าวาดยิบพุ้นประนมมือกล่าวว่า ประสบท่องเที่ยวอยู่นอกกำแพงใหญ่ตลอดมา ยากนักที่ให้เกียรติมายังวัดเรา จากนั้นเชื้อเชิญอัธคันตุกะเข้าไปพอตัดผ่านป่าไม้มาถึงหน้าตึกรามที่ปลูกติดต่อกัน3ช่วงตึกหน้าเป็นโบสถ์หลังหนึ่ง ทั้งหมดเพิ่งก้าวขึ้นบันไดศิลา เห็นยิบพวบใต้สือสาวเท้ามาอย่างเร่งร้อน เจ้าวาดยิบพุ้นฉุกคิดว่าผิดท่าไปกล่าวเสียงทุ้มหนาว่าคนเล่ายิบพวบใต้สือกล่าวว่า ในตึกปราศจากเงาร่างผู้คนผู้น้องใช้สิทธิ์ที่เฝ้าเวรถ่ายทอดคำสั่งค้นหาแล้ว เกรงว่าต้องรบกวนซือตีตรวจค้นด้วยตนเองยิบพวกใต้สือรับคำสาวเท้าออกจากตัวตึก เจ้าวาดยิบพุ้นเหลียวหน้ามาอย่างหัวหน้าพระกยาจกกล่าวเสียใจว่า ประสกแท้คักอาตมาเลินเล่อชั่ววูบกลับปล่อยให้มันหลบหนีไป หัวหน้าพระกยาจกแม้พุ่งพล่านดานเดือดปากยังกล่าวว่า กล่าวประเสริฐพรรคเราเกิดสิทธิทรยศรบกวนสิทธิ์ของวัดท่านรู้สึกระอายยิ่ง เจ้าวาดยิบพุ้นนำทั้งหมดเข้าโบสถ์เห็นผนังโบสถ์แขวนภาพพุทธรูปผนังด้านอื่นเวิ้งว่างเปล่าสร้างความสงบทางใจแก่ผู้คน เมื่อสุดนั่งเรียบร้อยเจ้าวาดยิบพุ้นกล่าวว่า ประสกแท้คักประสกน้อยท่านนี้เป็นศิษย์ที่ท่านเพิ่งรับไว้หรือ กล่าวพลางกวาดตาไปยังอันเซียวเพี้ย ที่แท้ปึงซ้องยี่และพวกไม่ได้แนะนำอันเซียวเพี้ยต่อเจ้าวาดยิบพุ้น หัวหน้าพระกยาจกสันทิสากล่าวว่า ต่อให้เราสะสมวาสนาอีก10 ชาติก็ไม่อาจรับศิษย์ที่มีส่วนศาสตร์ประเสริฐเลิศปานนี้ เจ้าวาดยิบพุ้นงงงานมูกกล่าวว่าประสกน้อยท่านนี้เป็นศิษย์ของยอดคนท่านใดหรืออันคงจื้อผู้นี้เป็นสหายสนิทกับน้องแซ่ปึงท่านเจ้าวาดลองสอบถามน้องแซ่ปึงดู ปึงสองนี้รีบกล่าวว่า คนผู้นี้เป็นสหายข้าพเจ้าเรียกว่าอันเพีย ตนเองฉุกคิดว่าหากบอกชื่ออันเซียวเพียอาจกระตุ้นความระแวงสงสัยแก่เจ้าวาดยิบพุ้นและพวกจึงตัดขำเซี่ยวน้อยไป เจ้าวาดยิบพุ้นให้ความเชื่อถือต่อปึงซองยี่ไม่ติดใจสงสัยกล่าวว่าที่แท้เป็นประสกแซ่อัน อันเซียวเพียรีบผุดลุกขึ้นน้อมกายกล่าวว่า ผู้เยาว์อันเพียขอน้อมพบท่านเจ้าวาดเจ้าวาดยิบพุ้นประนมมือเป็นการคารวะตอบกล่าวว่า ประสกแซ่อันเป็นศิษย์ของยอดคนท่านใดหรือ มันแม้เชื่อถือปึงซองยี่แต่ไม่อาจไม่สอบถามประวัติความเป็นมาของอันเซียวเพีย อันเซียวเพียยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ผู้เยาว์มีนิวาสถานที่ตังไห้ฝึกปรือเพลงหมัดมวยกับบิดาผู้ล่วงลับเพียงใช้เพื่อป้องกันตัว มือปีศาจทะเลสายกล่าวบ้างว่าท่านเจ้าวาดสุรางอสูรจะเดินทางมาเมื่อใดหรือ เจ้าวาดยิบพุ้นขมวดคิ้วกล่าวว่าอาตมาเพียงทราบว่านางจะรุดมาในเร็วนี้แต่ไม่ทราบกำหนดเวลาแน่ชัด หัวหน้าพระกยาจกกล่าวว่า สุรางอสูรระบุว่าจะบุกจู่โจมเสียวเล่มยี่ท่านเจ้าว่าทราบหรือไม่ว่านางที่แท้มีเจตนาใด ในความเห็นของอาตมาอาจบางทีนางคิดอาศัยโอกาสนี้กำจัดยอดฝีมือส่วนหนึ่งในยุทธจักรเฮ้อสุรางอสูรบังอาจไม่น้อย ยิบเสียใต้ซือกล่าวบ้างว่า อาตมากบคิดไม่เข้าใจว่านางกบดานซ่อนกายเป็นเวลานานปีไฉนเสนอหน้าออกมาโดยปราศจากวี่แววล่วงหน้ามาก่อนหรือหัวหน้าพระกยาจกกล่าวว่า ใต้ซื้อทราบสาเหตุที่สุรางอสูรกบดานซ่อนกายหรือไม่อาตมาไม่ทราบชัดสาเหตุสืบเนื่องจากซือแปะของน้องแซ่ปึงยังมีชีวิตอยู่ที่แท้เป็นเช่นนี้ มือบันดอกกิ๊กอุ้ยกล่าวเสริมขึ้น ยังมีใต้สือคำนวณประการหนึ่งผิดไป ยิบเสียใต้สืองงงานพูดจึงกล่าว ประการใดหรือสุรางอสูรลอบเพาะขุมกำลังในยุทธจักรแต่แรกแล้ว ยิบเสียใต้สือส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า มิน่าเล่าบริวารของสุรางอสูรกล้าล่วงเกินวัดเรา ปึงซองยี่ฉุกคิดขึ้น ฟังจากปากคำ คล้ายกับบริวารของสุรางอสูรเคยบุกรุกเสียเล่มยี่แล้ว ได้ยินหัวหน้าพระกยาจกซักถามว่า ท่านเจ้าวาดบริวารของสุรางอสูรไม่ใช่บุรุษกระมัง เป็นประสกหญิงอายุ 17-18 นางหนึ่ง นางมีฝีมือสูงเยี่ยมนักหรือ เจ้าวาดยิบพุ้นกล่าวว่า สูงเยี่ยมยิ่งนางบุกรุกวัดเราทำร้ายยอดฝีมือ5 คน ถึงตอนนี้พันกล้ำเกินวาจาไว้ แสดงแน่ชัดนั่นเป็นเรื่องเสื่อมเสียหน้ายิ่ง ยังคงเป็นยิบเสียใต้เสือกล่าวว่า ยอดฝีมือรุ่นอิงของวัดเราถูกนางทำร้าย5 คนหากไม่ใช่ยิบพวกสือตีลงมือด้วยตนเองพิทราบมีคนรับบาดแผลในเงื้อมือนางเท่าใด หัวหน้าพระกยาจกขมวดคิ้วกล่าวว่า สตรีอายุ 17-18 นางหนึ่งมีฝีมือสูงเยี่ยมปานนี้นับว่ายากยิ่งจะเชื่อถือจริงๆเจ้าวาดยิบพุ้นกล่าวว่า หากไม่ใช่เกิดเหตุในวัดเสียเรื่องยี่อาตมาก็ไม่ยอมเชื่อถือหัวหน้าพระกยาจกเบือนหน้ามาอย่างปึงซองนี้กล่าวว่า น้องเราครั้งกโนสือแปะท่านโค่นห้าจอมมารพ่ายแพ้มิทราบสือแปะท่านก่อนวายชนเคยพาดพิงถึงวิชาฝีมือของสุรางอสูรหรือไม่ ปึงซองยีสาศิสะกล่าวว่าสือแปะไม่ได้พาดพิงถึงหัวหน้าพระกระจกรู้สึกเหนือความคาดหมายกล่าวว่า ตั้งแต่เฮียบเมื่อถ่ายทอดปณิธานกำจัดห้าจอมมารแก่ท่านฉะไหนไม่บอกความเหลื่อมล้ำต่ำสูงของวิชาฝีมือพวกมันหรือ ปึงซองนี้ระบายลมให้ใจกล่าวว่า สือแปะผู้ล่วงลับไม่บอกอาจมีสาเหตุเคลือบแฝงถึงตอนนี้เหลือบเห็นหลวงจีนกลางโขนสามรูปสาวเท้าเข้ามา เจ้าวาดยิบพุ้นเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า มีเรื่องใดหรือหลวงจีนที่กึ่งกลางประนมมือกล่าวว่า เรียนซื้อแปะศิษย์ผู้พี่ของอาจารย์ เจ้าว่าคนแอบอ้างปลอมเป็นหัวหน้าพระกระจกหลบหนีออกจากวัดเราแล้ว เจ้าวาดยิบพุ้นหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่าหลบหนีไปแล้วหรือหลวงจีนกลางคนรายงานว่า หัวกล้วยซือเฮียพบเห็นร่องรอยคนผู้นั้นกราหนึ่งแต่ฝ่ายตรงข้ามมีพลังฝีมือกล้าแข็งม่านแม้นฮวบกล้วยซือเฮียนำศิษย์7 คนสกัดขัดขวางยังถูกฝ่ายตรงข้ามทะลวงฝาไปได้ฮวบกล้วยตอนนี้อยู่ที่ใดหรือฮวบกล้วยซือเฮียถูกทำร้ายบาดเจ็บรอรับการช่วยเหลืออยู่ในวิหาร ขอโจ้อำ เจ้าวาดยิพูนหน้าแปรเปลี่ยนอีกครา กล่าวว่ามีเรื่องเช่นนั้นหรือแสดงแน่ชัดหลวงจีนฮวบกล้วยมีคุณค่าสำคัญไม่น้อย ยิบเสียใต้ซือพันกล่าวว่า สิทธิลาดตะเวนภูเขามีรายงานมาหรือไม่ หลวงจีนกลางคนสาศิสะกล่าวว่า ยังไม่มีข่าวคราวใด เจ้าวาดยิพุ้นกล่าวเสียงทุ้มหนักฮวบอิงถ่ายทอดคำสั่งเราให้สิทธิ์ที่ไม่ได้เฝ้าเวรออกค้นหาฝ่ายตรงข้ามทุกคน หลวงจีนกลางขนใช้ยาฮวบอิงรับคำ นำหลวงจีนอีก2 รูปล่าถอยออกไป เจ้าวาดยิบพุ้นกว่าตามอย่างหัวหน้าพรรคยาจกทอดถอนใจกล่าวว่า อาตมาจำแนกไม่ถ่องแท้ปล่อยให้ตัวปลอมหลบหนีได้รู้สึกละอายต่อพระสงฆ์แท้คักจริงๆ หัวหน้าพรรคยาจกผุดลุกขึ้นประสานมือกล่าวว่า ท่านเจ้าว่าเสียลำยี่เป็นผู้นำเหล่าค่ายสำนักมาตรฐานวันนี้ได้เห็นบุคลิกภาพของท่านอาวาสสร้างความเลื่อมใสแก่เรานักมันพอลุกขึ้นประสานมือผู้โสภคยาจกทั้งสามก็ผุดลุกขึ้นยืนสำรวม เจ้าวาดยิบพุ้นรีบยืดกายขึ้นประนมมือกล่าวว่า พระสงฆ์แท้คักชมเชยไปแล้วหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ ท่านทั้งหลายรอมแรมจากแดนไกลตอนนี้สมควรรับประทานอาหารสักมื้อ จากนั้นสั่งให้จัดอาหารเจที่ตึกข้าง เณรน้อยที่นอกห้องสองคนรับคำสั่งไปไม่นานให้หลังจัดอาหารเจโอชามาโต๊ะหนึ่ง เจ้าวาดยิบพุ้นเชื้อเชิญทั้งหมดนั่งประจำโต๊ะเห็นนอกจากอาหารเจแล้วยังมีสุราไหหนึ่ง มือปีศาจทะเลทรายชิงประคองไหสุราดื่มติดต่อกันหลายคำค่อยยกแขนเสื้อเช็ดคราบสุราที่มุมปากร้องว่าสุราอันประเสริฐคิดไม่ถึงในวัดเสียลำยี่กลับสะสมสุราผลท้อเลิศรสเช่นนี้ ที่แท้สุรานี้หมักดองจากผลท้อผิดแผกจากสุราทั่วไปปึงซองยี่น้อยครั้งจะดื่มสุราวันนี้ก็ดื่มสองถ้วย อาหารมื้อนี้รับประทานถึงยามพลบค่ำเจ้าวาดยิบพุ้นสั่งเณรน้อยเก็บถ้วยชามไปเปลี่ยนเป็นน้ำชาและผลไม้มา ยามนั้นหลวงจีนกลางขนใช้ยาฮวบอิงรีบลุกเข้ามาอีกครา เจ้าวาดยิบพุ้นฉุกใจคิดกล่าวว่าฮวบอิงเรื่องอะไรจึงแตกตื่นปานนี้หรือหลวงจีนฮวบอิงประนมมือกล่าวว่า เรียนซื้อแป้เจ้าว่าศิษย์ที่ส่งออกไปของวัดเราถูกทำร้ายอีก10 คน เจ้าวาดยิบพุ้นเลิกคิ้วขาวโผลนกล่าวว่า ทราบหรือไม่ว่าเป็นการกระทำของผู้ใด หลวงจีนฮวบอิงเหลือบมองหัวหน้าภาคยาจกแวบหนึ่งกล่าวว่า คักบางจูอยู่ที่นี้หากศิษย์บอกออกไปยายไม่ใช่ หลวงจีนฮวบอิงเหลือบมองหัวหน้าภาคยาจกแวบหนึ่งกล่าวว่า คักบางจูอยู่ที่นี้หากศิษย์บอกออกไปยายไม่ใช่เอ่ยถึงตอนนี้พลางกล้ำกลืนวาจาได้ หัวหน้าภาคยาจกคาดการได้กว่าครึ่งกล่าวเสริมขึ้น ตีแขใต้ซื้อหลวงจีนปฏิคมต้อนรับ ไม่ต้องลำบากใจวิชาฝ่ามือนั้นใคร ชุยซิมเจี้ยฝ่ามือขยี้ใจของพระเรากำมัง ปึงซองฮีครุ่นคิดในใจที่แท้หลวงจีนฮวบอิงมีศักดิ์เป็นหลวงจีนปฏิคมวัดเสียวลืมยี่ ได้ยินหลวงจีนฮวบอิงกล่าวว่าปางจูกล่าวถูกต้องอาตมาระแวงสงสัยว่าวิชาฝ่ามือนั้นเป็นฝ่ามือขยี้ใจของพระท่าน เจ้าวาดยิบพุ้นกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า เช่นนี้เป็นว่านี่เป็นการลงมือของคนที่แอบอ้างปลอมเป็นหัวหน้าพรรคยาจกแล้ว ศิษย์ข้าคำนวณเช่นนั้นเจ้าวาดยิบพุ้นกล่าวว่า ถ่ายทอดคำสั่งเราให้ผู้โสทุกวิหารชุมนุมที่วิหาร ล้อหั่นตึงอรหันต์อาตมาจะสืบสอนด้วยตนเองว่าคนแอบอ้างปลอมเป็นหัวหน้าพรรคยาจกที่แท้เป็นใคร ปึงซองงี้คุณคิดในใจ หลวงจีนชลาเกิดโทสะจิตแล้ว เห็นหลวงจีนฮวบอีน้อมกายรับคำขณะจะล่าถอยไปหัวหน้าพรรคยาจกพันผุดลุกขึ้นกล่าวว่า ช้าก่อนเจ้าวาดยิบพุ้นกล่าวว่าประสกแท้คักไฉนส่งเสียงทัดทานหรือ พวกเราเกิดสิทธิทรยศทำร้ายศิษย์ของวัดท่านสร้างความไม่สบายใจแก่เรายิ่งไหนเลยกล้ารบกวนผู้โสวิหารต่างๆอีก ยังคงให้เราจัดการเองเถอะ เจ้าวาดยิบพุ้นกล่าวครุ่นคิดว่าคนลงมือเป็นศิษย์ทรยศของพรรคท่านแต่มุ่งเป้าหมายต่อหลวงจีนวัดเรา หากให้ประสกเสนอหน้าออกจากการเกรงว่าอันใดหรือ ประสกแท้คักเกียรติภูมิของเสี่ยวลิ่มยี่ไม่อาจย่อยยับอัปราในเงื้อมือศิษย์ทรยศของพรรคท่านหัวหน้าพรรคยาจกพอฟังว่าเรื่องนี้ผูกพันถึงเกียรติภูมิเสี่ยวลิ่มยี่ต้องอึ้งไปวูบกล่าวว่าเรื่องนี้ มือปีศาจทะเลทรายพันเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่า ไม่ต้องเรื่องนี้เรื่องนั้นแล้วพวกเราเดินทางมายังเสี่ยวลิ่มยี่เพื่อรับมือห้าจอมมารมิว่าเกิดเรื่องใดพวกเราพึงรับผิดชอบร่วมกันหากจะสอบหาศิษย์ทรยศนั้นพวกเราสมควรปฏิบัติการโดยพร้อมเพรียง เพิ่งกล่าวจบขอทานเสื้อดำชุยใต้กองกล่าวเสริมขึ้นทรงเฮียกล่าวไม่ผิดหน้าที่ขจัดมารพิทักษ์ธรรมพวกเราสมควรรับผิดชอบร่วมกัน หัวหน้าพรรคยาจกโหศิสะกล่าวว่าพวกเราสมควรขจัดทัศนคติของการแบ่งแยกสำนักร่วมกันทำรงคุณธรรมบุริม ประสานมือต่อเจ้าวาดที่พุ้นเอ่ยสืบต่อ ท่านเจ้าวาดเราและศิษย์พระกยาจกจะปฏิบัติตามคำสั่งท่านทุกประการ เจ้าวาดยิพุ้นกล่าวว่า ประสกลดตัวลงมาเช่นนี้อาตมาจะรับได้อย่างไรหรือ นับตามศักดิ์ศรีเกียรติภูมิในยุทธจักรทั้งสองมีศักดิ์เท่าเทียมกัน เจ้าวาดยิพุ้นย่อมไม่กล้าออกคำสั่งบงการหัวหน้าพระกยาจก หัวหน้าพระกยาจกกล่าวว่า ท่านเจ้าวาดเหตุการณ์ในวันนี้เกิดขึ้นในเสียวริมยี่เราย่อมสมควรปฏิบัติตามคำสั่งท่านภายหน้าหากเกิดเรื่องในสำนักใหญ่พรรคเราท่านเจ้าว่าก็ไม่อาจไม่รับฟังคำสั่งเรา มันเมื่อกล่าวเช่นนี้เจ้าวาดยิบพุ้นก็ไม่สะดวกกับการ บ่ายเบี่ยงปฏิเสธอีก อันเซียวเพียที่สงบปากคำตลอดเวลาพานกล่าวเบาๆกับปึงซองยี่ว่า ปึงเฮียพวกเราออกไปชมดูก่อนเป็นได้ ปึงซองยี่งงงานวูบจึงกล่าวนั่นจะได้อย่างไรพวกเราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าวาดยิบพุ้น พวกเรารุดมาเป็นแขกยายต้องปฏิบัติตามคำสั่งมันหรือ น้องเราผู้อื่นเป็นชนชั้นเจ้าอาวาสทั้งมีวัยวุฒิสูงกว่าพวกเรา พวกเราแม้ปฏิบัติตามคำสั่งมัน ก็ไม่เป็นเรื่องเสื่อมเสียหน้า อันเซียเพียกล่าวว่า ปึงเฮียมีเรื่องประการหนึ่งเกรงว่าท่านคาดคิดไม่ถึง เรื่องอันใดหรือ หลวงจีนเสียลำยี่มีพลังฝีมือไม่ต่ำซ้ำ ต่อให้ผู้อาวุโสพระกยาจกลงมือสามารถทำร้ายหลวงจีนเสียลำยี่มากมายปานนี้หรือไม่ ปึงซองยี่งงมันผู้กล่าวว่า น้องเราหมายความว่าในสิทธิยกของพระกยาจก มียอดฝีมือปะปนอยู่หรือ มิผิดไม่เช่นนั้นพวกมันไหนเลยกล้าบังอาจปานนี้ ปึงซองยี่กล่าวครู่คิดว่า เช่นนี้เป็นว่าเรื่องราวเปลี่ยนเป็นสลับซับซ้อนแล้ว เรื่องราวย่อมไม่รวบรัดจำกัด ทางที่ประเสริฐท่านขอตัวต่อเจ้าวาดยิบพุ้น พวกเราลองออกไปสืบเสาะดู เรื่องนี้ไม่ต้องรีบด่วนไป ทั้งสองแม่ซุบซิบหารือกัน แต่คนในห้องล้วนมีโสตประสาทปราดเปรียว ปึงซองยี่ไม่ทันกล่าวจบ เจ้าวาดยิบพุ้นก็กล่าวว่า ประสบน้อยทั้งสองเป็นอาการตุกะของวัดเรา ย่อมไม่ถูกจำกัดความเคลื่อนไหวนอกจากช้างเก่งเล่าหอสะสมคัมภีร์ของวัดเราสถานที่อื่นๆสามารถเข้าออกได้ตามใจนึก อันเสียเพียงพอฝางจุดลากปึงซองงี้ผุดลุกขึ้นกล่าวว่า ขอพระคุณท่านเจ้าวาด พาหันกายหมายออกไป ปึงซองงี้ยังรู้สึกไม่เหมาะสม ขณะจะว่ากล่าวกระไรได้ยินมือปีศาจทะเลทรายเปล่งเสียงหัวร่อกล่าวว่า น้องแซ่ปึงไม่ต้องยึดถือมารยาทคร่ำครึท่านเจ้าวาดเมื่อกล่าวเช่นนี้ก็เคลื่อนไหวได้อย่างเต็มที่ หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อ ท่านเจ้าวาดเราคิดออกไปเปิดหูเปิดตากับน้องทั้งสองมิทราบท่านเจ้าวาดอนุญาตหรือไม่ เจ้าวาดยิบพุ้นโพธิษะกล่าวว่าประสบเชิญตามสะดวก มือปีศาจทะเลทรายจึงฉุดลากปึงซองงี้และอันเสี้ยวเพี้ยข้างละคนสาวเท้าออกจากตัวตึก